ในที่สุดวอริกเดือนมีนาคมก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายวันที่ 7 วันนี้แก้วจะตีบ้าน 13 ถึงบ้าน 17 เช่นเคย มาดูกันว่าวันสุดท้ายแก้วจะปิดสวยหรือไม่ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นใจแก้วนะครับแก้วเจอบ้านต่ำกว่าทั้ง3หลังเลยนะครับบ้าน 13 เจอบ้าน 12 บ้าน 14 เจอบ้าน 13 และบ้าน 15 เจอบ้าน 14 เราเริ่มต้นที่บ้าน 13 นะครับโดยแก้วใช้สุดนี้เลย ก็จะเป็นโกเลมโกเลมแข็งและแม่มดนะครับเราจะเอาเพนไวสายฟ้าไปโจมตีกัน แล้วก็ผู้กล้านะครับแก้วเอาคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลนำแหลม เอาควีนไปกับหุ่นเชิดพยากระจกวิเศษ เอาปูไปกับคัมภีร์อมตะและอัญมณีแห่งชีวิต แล้วก็เจนครับไปกับรองเท้าบูทไฟฟ้า แล้วหอกติดจรวดครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้วจะตีบ้านต่ำกว่าได้3ดาวหรือไม่ การโจมตีนะครับแก้วเห็นว่าป้อมอินซีนะครับคือป้อมเดียวเลยนะครับที่เป็นป้อมโจมตีแบบกระจายแรงๆนะครับก็คิดว่าจะใช้สายฟ้านะครับลงไป อาจจะปล่อยไปที่ควีนครับหรือไม่ก็ปล่อยลงมาที่ป้อมเอ็กโบเนาะแล้วก็เข้ากันนะครับคิดว่าจะเข้าด้านขวาเจาะเข้าไปเพราะเรามีเครื่องยิงเดือดล็อกนั่นเองโอเคมาโจมตีกันนะครับน่าจะไม่ยากเนาะก็มาดูกันได้เลย มาถึงแก้วก็จะใช้หน่วยสายฟ้าลงไปนะครับเดี๋ยวเรารอควีนแป๊บหนึ่ง แก้วรอควีนแป๊บหนึ่งก่อนนะครับก็จะลอยควีนลงมานะครับแล้วเราจะใช้ เพนไวสายฟ้าลงไปกัน แก้วปล่อยเพนไวลงไปก่อน แล้วแก้วปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับรอควีนมานิดนึง ตรงนี้เนาะเราปล่อยสายฟ้าลงไปนะครับควีนไม่ตายลงไปนะครับแต่เราได้ป้อม X โบกับป้อมอินซีนะ เราเข้าไปต่อนะครับก็ใช้ โกแข็งลงไปด้านขวา1ตัวแม่มด2ตัวนะครับด้านบนปล่อยโกแข็งลงไป แม่มด2ตัว แล้วใช้โกเลมลงไปตรงกลางนะครับเปิดเครื่องยิงเดอะล็อกคิงควีน ปู แล้วเราใช้โกแข็งลงไปนะครับใช้แม่มดลงไปหมดเลย จากนั้นเราจะเข้าไปกันนะครับอาวุธส่วนใหญ่มันจะเป็นเป้าหมายเดียวนะครับไม่ได้เป็นหลายเป้าหมาย รวมถึงป้อมลาวานะครับเป็นเส้นเดียว แล้วก็สามารถที่จะแช่ไปได้นะครับถ้ามันล็อกเป้ามาที่คิง เพียงเท่านี้เราก็น่าจะมีลุ้นที่จะได้3ดาวเลยแก้วแช่ไปนะครับใช้ท่าไม้ตายคิงเพื่อโจมตีสารวานั่นเองและพอเราเข้าไปนะครับเราก็ดูนะครับว่าอาวุธไหนมันโจมตีอะไรเราเนาะแล้วก็จะใช้ เมียบ้านะครับลงไปได้ แก้วปล่อยยาบ้าไปที่ทางแคนนะครับเป็นเยติ และเยติก็จะเข้าไปโจมตีด้านซ้าย แก้วปล่อยเจนครับลงไปด้านล่างใช้ท่าไม่ตายนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่อะไรดี แก้วแช่ไปด้านขวานะครับ1ที แล้วก็แช่ไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลย เหมือนเรามารังแกเด็กเลยนะครับก็ตี3ดาวได้สบายใจเลย วันนี้ก็น่าจะชิวๆนะครับน่าจะยากตรงที่บ้าน16กับบ้าน17นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสุดท้ายแล้ววันนี้แก้วจะเก็บ3ดาวทั้ง5ตาได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่แรกก็ใช้แม่มดนะครับที่แก้วไม่ค่อยได้หยิบเอามาเล่นเท่าไหร่นะครับแต่เราก็คว้า3ดาวได้แบบชิวๆเลย มาชมไม้ที่2กันต่อนะครับก็จะเป็นบ้าน14เจอบ้าน13นะครับแก้วเห็นความได้เปรียบก็เลยจะใช้สูตรซูเปอร์มังกรครับเอาไปกับซูเปอร์มินเนี่ยนครับเราจะใช้ เจ้าชายนะครับไปกับหุ่นเชิดลูกสมุนลูกแก้วทมิฬครับแล้วก็ควีนหุ่นเชิดผู้ยาก ลูกธนูยักษ์ปูนะครับไปกับสองคัมภีร์แล้วก็เจนนะครับไปกับรองเท้าบูทไฟฟ้าแล้วหอกติดจรวดครับเดี๋ยวเราไปรังแกเด็กกันบันที่เจอนะครับก็จะเป็นบ้าน13ที่โหดใช้ได้เลยนะครับเราจะเข้าไปนะครับต้องดูเครื่องกวาดอากาศครับซึ่งแก้วคิดว่าแก้วจะใช้ควีนยิงป้อมพุไปนะครับได้เครื่องกวาดอากาศ2ป้อมได้ป้อมพุ2ป้อมน่าจะคุ้มมากๆเลยนะครับแล้วเราจะใช้ ทางฝั่งของ ซุปเปอร์ลูกกระจอกนะครับลงไปพังบ้านนั่นเองนี่คือแผนของเรานะครับก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวเราใช้ queen ยิงไปเลย queen ต้องแม่นหน่อยเนาะแก้วปล่อยไปนะครับแม่นไหม แม่นนะพังหมดเลยนะครับแล้วก็จะไปต่อ เราไปด้านบนครับใช้บอลลูนเช็คกับดักแล้วปล่อยซุปเปอร์มังกรไป1ตัวนะครับจากนั้น เราปล่อยบอลลูนเช็คกับดักเนาะ เราใช้เรือเหาะก่อนนะ แล้วเราใช้ซุปเปอร์มังกรลงไปนะครับปล่อยปูเจ้าชาย แล้วก็เรือเหาะลงไปเลย แล้วก็เราจะใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้ เดี๋ยวแก้วจะปล่อยล่องหนครับลงไปที่บ้าน แล้วใช้น้ำยาโคลน บ้าล่องหนลงไป แบบนี้เลยครับก็จะโจมตีรอบบ้านได้นะครับเราแช่ไปที่บ้านก่อนหนึ่งที โอเคเราจะเข้าไปนะครับก็จะโจมตีได้ แล้วก็ได้สารวาหมดเลยนะครับโจมตีบ้านต่อบ้านก็จะพังลงไปเป็นไงสุดนี้เด็ดไหม เด็ดเนาะแต่แก้วใช้เจลงไปด้านล่างนะครับโจมตีสารวาเส้นเดียว แล้วก็ใช้ยาบ้านครับให้กับซูเปอร์มังกร เจจะเข้าไปนะครับปาหอกติดจรวดไปที่สารวาเส้นเดียว แล้วก็ไปที่ป้อมพุนั่นเอง ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีได้แล้วก็สามารถที่จะคว้าสามดาวจากบ้านต่ำกว่าได้นะครับเป็นวันที่แก้วภูมิใจนะครับที่แก้วคว้าสามดาวได้นะครับแก้วเองมาลังแกเด็กก็จะโมนักโมหนาเนี่ยเดี๋ยวรอบ้าน16กับบ้าน17ก่อนนะข้าจะทำให้ บ้าน15เจอบ้าน14โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆฉะนั้นเราจะใช้เปก้าปาหินและค้างคาวไปโจมตีบ้าน13กันท่านที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับแก้วใช้ค้างคาวเอาไป7ขวดแล้วก็ใช้คิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลน้ำแหลมเอาควีนไปกับหุ่นเชิดผู้เยียวยากระจกพิเศษเอาปูไปกับ2คัมภีร์แล้วเจนครับไปกับรองเท้าบูทไฟฟ้าแล้วหอกติดจรวดนะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน บ้านที่เจอนะครับก็จะเป็นบ้านที่ เป็นบ้านกำแพงเปิดนะฮะเราจะเข้าไปได้นะครับแก้วก็จะเข้าด้านบนเข้าไปเป้าหมายของเราคือโจมตีบริเวณ บ้านให้ได้นะครับถ้าได้บ้านก็โอเคเลยนะครับเป้าหมายเรามีแค่นี้แหละคือใช้ทหารของเรานะครับเข้าไปโจมตีบ้านให้ได้ฉะนั้นแก้วเข้าเลยนะครับแก้วจะเข้าไป ก็เราเข้าด้านขวาก็ได้เนาะฉะนั้นแก้วปล่อยโกเลมลงไปก่อนนะครับปล่อยโกแข็งคิงควีนปูเครื่องยิงเดอะล็อกเปก้า มีอะไรก็ยัดเข้าไปนะครับแล้วก็ เราจะเข้าไปด้านในกันแก้วอาจจะต้องแช่ไปที่สารวานนะครับเดี๋ยวแก้วใช้ยาบ้าลงไปเลย ก็จะใช้ไปนะครับเปก้าคิงหนีไปด้านบนเนาะ เราจะเข้าไปนะครับควีนโจมตีตรงนี้ได้นะครับเราใช้ถ้าไม่ตายเลย ก็เสกนางฟ้ามานะครับแล้วก็ไปต่อปูลงมาด้านล่างหน่อยเร็วเราจะได้ใช้ถ้าไม่ตายนะครับแก้วใช้ถ้าไม่ตายปูเลย แล้วก็เราไปต่อนะครับก็จะบันเทิงเลย จากนั้นครับเราเข้าไปทางฝั่งของทหารครับจะไปด้านในแก้วคิดว่าแก้วจะยังไม่แช่นะ แก้วยังไม่แช่นะครับก็ไปต่อ โอเค เราไปต่อเนาะและไปก้าด้านขวานะครับก็จะลงไป ด้านซ้ายนะครับจะเข้าไปแก้วลืมใช้ยาพิษนะเขาไม่มีถังแคนครับก็ไม่รู้จะเอายาพิษมาทำไม แก้วปล่อยลงไปที่เจละกันโอเค แล้วก็เราจะเข้าด้วยค้างคาวกันนะครับเดี๋ยวเราจะดูก่อนครับว่าเข้าตรงไหนได้บ้างนะแก้วปล่อยเจลงไปนะครับแล้วก็จะใช้ค้างคาวนะครับลงไป แก้วปล่อยค้างคาวไปด้านขวานะครับแล้วเราก็มีแช่ไปที่ป้อมพุกับเอ็กโบเลย แล้วก็ค้างคาวจะเข้ามานะครับเราแช่ไปที่ป้อมเอ็กโบเลย แล้วก็ต่อไปนะครับเราจะแช่ไปที่ ป้อมธนูเลยนะครับแบบนี้ แล้วก็แช่ไปที่หอคอยระเบิดครับเพราะมันจะยิงไปที่ค้างคาวค้างคาวก็จะตายลงไปได้แล้วเราก็สามารถที่จะคว้าสามดาวได้นะครับแบบนี้เลย บุ้งบุ้งบุ้งเย้ เราย้ายมาที่แคนแก้วก้าแฟมิลี่เหลือ2ไม้สุดท้ายของวอริกเดือนนี้แก้วจะตีบ้าน16 17ให้ชมกันเริ่มที่บ้าน16ครับแก้วใช้สูตรนี้เลยก็จะเป็นเยติเพื่อชีวิตครับเราจะเอาเยติไปล้วนๆเลยนะครับเราก็ใช้สายฟ้า12ขวดเพื่อ2ขวดครับเพื่อที่จะไปพังอาวุธใดอาวุธหนึ่งแก้วบูททหารและบูทผู้กล้านะครับเพราะแก้วจะทำให้เต็มที่ แล้วก็ผู้กล้านะครับเราใช้คิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลนำแหลมเอาควีนไปกับหุ่นเชิดผู้เยียวยากระจกพิเศษเอาปูไปกับ2คัมภีร์แล้วก็เอาเจนนะครับไปกับรองเท้าบูทไฟฟ้าและหุ่นเชิดคนขี่หมูป่าเดี๋ยวแก้วจะไปสอดแนมบ้าน17ให้ชมกันนะครับเราเจอบ้านสูงกว่า แต่ก็ไม่ใช่บ้านสูงกว่าที่โหดเท่าไหร่นะครับแก้วเห็นว่าอาคมล่องหนอยู่ด้านในนะครับก็เลยจะเข้าไปนะครับก็จะเข้าไปด้านล่าง โดยแก้วจะใช้สายฟ้านะครับลงไปที่หอคอยอาคม แล้วก็ที่เสาลาวาด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้ทหารยัดเข้าไปด้านในเลยนะครับก็หวังว่าแก้วจะประสบความสำเร็จนะยังไงก็มาลุ้นและให้กำลังใจแก้วกันได้เลยแก้วใช้สายฟ้าลงไปด้านซ้ายก่อนครับใช้แผ่นไหวลงไป แล้วก็ใช้สายฟ้าลงไปนะครับ1 2 3 4 5 6 ขวดแบบนี้เลย ก็จะพังตรงนี้ได้นะครับแล้วเราไปด้านขวาต่อ เราใช้แผ่นไหวลงไปนะครับแล้วใช้สายฟ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย ก็จะพังโซนนี้ได้นะครับจากนั้นแก้วใช้มังกรน้อยนะครับตัดทาง ด้านซ้ายด้านขวานะครับใช้เยติตัดทางเลย เพื่อเร่งเวลาเนาะเราตัดทางได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อแก้วตัดทางให้ชัวร์ก่อนครับเพื่อที่จะมั่นใจนะครับได้ว่าทางเรานะครับจะเข้าด้านในแล้วปล่อยเยติขึ้นยิงเดอะล็อกบอลลูนครับเพราะเราจะใช้ควีนเสกนางฟ้าออกมานะครับก็จะเข้าไป แก้วยัดเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เราตัดทางด้านข้างได้หมดแล้วนะครับทำให้ฐานจะไม่ออกข้างนั่นเองและเยติจะเข้าไปตรงกลาง ก็เราใช้เครื่องยิงเดอะล็อกเข้าไปนะครับทางเราก็จะเข้าไปด้านในกัน โอเคเข้าไปแล้วนะครับเราใช้ skill คัมภีร์มตะได้นะครับแก้วใช้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับเราใช้ ระเบิดเนี่ยเอามาทำไมก่อน โอเคเยติเข้าไปนะครับเราปล่อย เจลงไปได้นะครับแก้วปล่อยลงไปด้านล่างใช้ทำให้ตายเลย เอาไม่ได้เอาหอกจิตจรวดมานะครับลืมอีกแล้วลืมอีกแล้วเยติจะเข้าไปนะครับแล้วก็ไปที่อาวุธด้านใน แก้วใช้ระเบิดทิ้งไปละกัน แล้วก็คิงยังมีท่าไม่ตายนะครับเราใช้เลย ก็จะเปิดกำแพงครับเป็นวงกว้าง ควีนไปต่อนะครับมีนางฟ้ายาวๆมานะครับแล้วก็บอลลูนก็จะ ลอยไปนะครับรวมถึงเช็คกับดักด้วยนั่นเอง แล้วก็จะไปต่อเนาะเยติเหลือประมาณ 4-5 ตัวนะครับที่อยู่ด้านซ้ายนะครับแต่อาวุธที่น่ากลัวนะครับก็ไม่มีแล้วนะครับเหลือเป็นเทสลาหอคอยระเบิดแล้วก็ป้อมพ่อมดนะครับก็พังลงไป ปัญหาคือเวลานะครับเราจะทันเวลาไหมแต่เราเหลือเจนะครับที่จะมานะครับก็คิดว่าน่าจะทันเวลานะมาดูกันว่าจะเป็นเช่นไร แล้วก็เข้าไปนะครับเจไปต่อ แล้วก็เจอกับป้อมเทสลานะครับแล้วก็เราไปต่อนะครับอย่าบอกนะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้3ดาวทุกตาครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับว่าบ้าน17แก้วจะได้3ดาวหรือไม่บ้าน16ก็ใช้ได้เลยนะครับเจอบ้านสูงกว่าแต่บ้านเขาไม่โหดนะครับก็แก้วเคมแล้วนะครับว่าได้3ดาวแน่นอน เย้ มาชมไม้สุดท้ายของแก้วกันครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่บริรอบนี้นะครับบ้าน17ของแก้วเก็บ3ดาวได้แค่ครั้งเดียวน่าจะครั้งเดียวนะแก้วถือว่ายากมากๆเลยนะครับกับการตีบ้าน17ฉะนั้นวันนี้แก้วจะใช้สูตรนี้เลยนะครับเป็นสูตรที่แก้วคิดมานะครับก็จะเป็นการใช้บอลลูนนางฟ้านะครับแล้วก็เอาไปกับปูวองครับเพราะเราจะยิงลูกไฟไป แก้วใช้ทหารครับเป็นซูเปอร์คนงานเหมือง แล้วก็ซูเปอร์คนขี่หมูป่านะครับเอาไปเล่นด้วยกัน เราใช้น้ำยาครับเป็นน้ำยาล่องหน9ขวดครับแล้วก็เป็นไว้2ขวดครับเพื่อที่จะยิงปราสาทแคนไทแคนขอเป็นซูเปอร์คนขี่หมูป่ามีคนด้วยกลับมานะครับเพราะเราจะใช้เจ๊ล่องหนด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแผนที่แก้วเล่นนะครับมันจะเป็นยังไง บอกเลยนะครับว่าถ้าทำได้ตามแผนมันจะสุดยอดคือทอด2ถุงเลยนะครับเราจะเข้าไปนะครับแก้วจะใช้เจ๊ลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้ล่องหนเป้าหมายของเราคือโจมตีเสา มรณะให้ได้นั่นเอง แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับแก้วก็จะทำการเข้าไปเด้งขวานครับใช้น้ำยาล่องหนครับลงไป เราจะปล่อยล่องหนลงไปนะครับให้กับ อาวุธนะครับแล้วก็จะยิงลูกไฟไปที่สารวานนะครับเพื่อพังปราสาทแคนและอาวุธโซนีนะครับก็น่าจะมีลุ้นนะครับที่จะได้3ดาวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแก้วจะทำได้ไหมแล้วก็เข้าไปนะครับส่วนการเข้าจะเข้ายังไงค่อยว่ากันนะครับตอนนี้เราต้องตีแล้วนั่นเอง กดโจมตีเลย แก้วกดปุ่มโจมตีนะครับแล้วก็ โอเคโจมตีเนาะ แล้วก็แก้วจะใช้เครื่องยิงไฟลงไปก่อนครับแก้วใช้ คนเถื่อนลงไปเช็คนะ แล้วก็ปล่อยเครื่องยิงไฟลงไปนะครับต้องเป๊ะนะ เราใช้เจ๊ลงไปนะครับแล้วก็แก้วจะปล่อยเจ๊ลงไปนะครับแบบนี้เลย แก้วปล่อยเจ๊ลงไปนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับแก้วปล่อยล่องหนลงไป1ขวดเลย แล้วก็เราจะปล่อยล่องหนลงไปอีก1ขวดเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตี เราปล่อยล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะใช้ถ้าไม่ตายเจนนะครับใช้ เข้าไปเลย แกว่าต้องล่องหนลงไป1ขวดนะ แล้วก็ใช้อาคมเรียกกลับมา แบบนี้นะครับใช้มังกรน้อยลงไป เราไปด้านขวากันนะครับถึงจุดสำคัญแล้วนะครับที่เราจะจ้องโจมตีนะครับแก้วไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจะทำได้ไหมแก้วปล่อย ล่องหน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  ปูยิงลูกไฟแผ่นดินไหว แก้วทำได้คุณผู้ชม แก้วทำได้ โห สุดยอดเลย แก้วทำได้ แล้วปล่อยคิงควีนไปด้านบน แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปก่อนคิงจะไปด้านล่างครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้ากัน ก็เราใช้คนเถื่อนลงไปไม่ได้เนาะเพราะด้านบนครับยังมีอาวุธอยู่ เราจะเข้าไปนะครับเราซุยไปก่อน ซุยสักประมาณ15วินะครับเราจะเข้าไปคิงแก้วใช้ท่าไม่ตายเลยละกัน แล้วแก้วใช้ ฐานลงไปช่วยนะครับแบบนี้ ควีนจะทำไม่ตายนะครับเสกนางฟ้าออกมา แก้วปล่อยเจ๊ลงไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้ ซุปเปอร์คนงานเหมืองกับหมูป่าลงไป มาดูกันว่าจะเป็นเช่นไร โอเคเราเข้าไปนะครับเราไม่มีน้ำยาแล้วนะครับเหลือยาพิษคนเดียว เราไปต่อนะครับเราไปต่อ เราลงไปด้านล่างกันนะครับแก้วปล่อยยาพิษไปที่ควีนได้นะ แก้วใช้ไปที่ควีนเลย เราเจ๊ไปต่อนะเจ๊เจ็บนะฮะเจ๊เจ็บ แล้วก็คิงจะขึ้นไป หมูป่าจะเข้าไปนะครับแต่ดูเหมือนว่าทางเราจะไม่ไหวเลยนะครับจะตายลงไป อย่าบอกนะว่าแก้วจะแป้งตายสุดท้ายของวันนี้ โอ้อุตส่าห์วางแผนอย่างดีนะครับแต่ว่าทหารไม่ไหวนะครับเราใช้น้ำยาไปหมดแล้วนะครับทำให้ทหารไม่มีน้ำยาที่จะคอย support นะครับทำให้ตายลงไปนั่นเองแก้วก็พลาดไปนะครับพลาดไปเสียดายเลยนะครับที่วันนี้ไม่สามารถที่จะคว้า3ดาวทั้ง2ตาของบ้านใหญ่ได้นะก็เลยจบไปที่2ดาว 89% นะครับ บริครั้งนี้นะครับบ้าน17ของแก้วทำ3ดาวได้แค่น่าจะวันเดียวนะก็ยากจริงครับคุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างนะครับบริกวันสุดท้ายเป็นอะไรบ้างครับคุณผู้ชมได้เลื่อนชั้นไหมแคนแก้วนะครับก็จะ น่าจะตกหลีกนะเพราะว่าเราจบอันดับที่7เนาะและยังไงก็ตามไม่ทันนะครับเราก็จะตกหลีกลงไปตอนนี้เราอยู่ลีก ยอดฝีมือ1ครับก็จะตกไปลีกยอดฝีมือ2ครับก็เสือว่าเรายังไม่คู่ควรกับลีกนี้เนาะ และแคนแก้วก้าเกมมิ่งก็จะอยู่ลีกเดิมนั่นเองวันนี้แก้วนำฝากกันนะครับถ้าผู้ชมชอบสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ